อ๋ออันนี้ก็จะเป็นแบบโซนขายเกี่ยวกับ กรงน้องสุนัขนะครับกรงแมวนะครับ นี่ครับรถเข็น นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ในส่วนของ โอ้ร้านขายกระต่ายแล้วนี่ครับ ชมดูก่อน เนี่ยกระต่าย ไม่ดูไปดูหลายตัว โอ้กระต่ายครับร้านนี้ชื่อร้าน บันนี่วิลล่าครับ
น่ากลัวมาก
ตัวไหนครับ
หนูอยากได้ตัวนี้ ก็หนูอยากได้ร้านอื่น
ไม่ไปเลือกดูก่อนว่าร้านไหน
ไหน เนี่ยเหรอ
จะเอาร้านไหนครับ มีหลายร้านครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า น้อง Sugus จะเลือกเป็นสีอะไรกันแน่นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็มีกระต่ายน่ารักน่ารักเยอะเลย ร้านนี้ชื่อ มาดามแรบบิท โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ โอ้
ได้นะคะ
โหกระต่ายน่ารักเลย
น้องเป็นเกรดประกวดค่ะ
โอ้หลวงพ่อมาน้องแพงจังเลยน้องเป็นเกรดประกวดเหรอลูก
ใช่ค่ะ
หนูอยากได้น้องน่ารัก
มีแบบธรรมดาไหมคะ
ถ้าเกรดเล็กๆจะเป็นตัวนี้ค่ะอยู่ที่1,000 บาทค่ะแต่หูก็จะยาวไม่น่ารักเท่าตัวเล็กที่น้องเห็น
อ๋อ
อุ้ยน่ารักเหมือนกัน ไม่ชอบตัวนี้
เหรอชอบ
อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับอย่างนี้ครับ
แต่หมื่นกว่าบาท
ถ้า ราคาตามป้ายเลยค่ะ ก็จะมีตัวโฮโทเกรดเลี้ยงเล่นอยู่ที่3,500ค่ะ
จริงๆหนู
ครับ
ตัวโฮโทเกรด
ชอบตัวเล็ก
ที่มันสวยขึ้นมาหน่อยอยู่ที่ 5,000ค่ะแล้วก็จะมีเป็น
อุ้ยชอบตัวนี้ก็ได้นะ
ND เกรดประกวด
อ๋อกระต่ายที่หูแบบนี้ชื่อพันธุ์
ใช่
ไม่ชอบ
โฮ
ที่ถ้าสังเกตตรงดวงตาค่ะ
ตัวสีเทาๆ
จะมีขอบตาเหมือนกรีดอายตัวนั้นคือโฮโทค่ะแต่ว่าตัวที่หูสั้นๆไม่มีขอบตาจะเป็น
แต่จริงๆหนูมาเลือกสีขาว
ND ค่ะ
อ๋ออย่างนี้ ND
ใช่ค่ะ ตัวที่มีขอบตาเป็นโฮโทค่ะ
อย่างนี้ ND อย่างนู้นโฮโท
โฮโทใช่ค่ะ
โฮโทน่ารักเนาะ
ใช่ค่ะ
หูแบบมันมีเส้นเลือดด้วย
จริงๆหนูชอบอันนี้
ใช่เขาจะเป็นความขาวแบบชมพูค่ะ
โอเค
อุ้ย น่ารัก
ไม่หนูเอาไปลองเลี้ยงก่อนไหมไม่เคยเลี้ยงเลยไม่รู้จะเลี้ยง
ไปลองเลี้ยงก่อนเอาเพื่อนตัวแรกไหม
เออจริง
ได้หรือเปล่าเนี่ย
ก็จะมี
แล้วเดี๋ยวให้พี่เขาต้องแนะนำอาหารให้ด้วยนะ
กับ คนนี้ 1,000คนนี้2,500ค่ะ แต่ว่าหนูจะแจ้งก่อนว่ากระต่ายร้านหนูอะค่ะ จะเป็นในฟาร์มของเราทุกตัวเลย จะไม่รับด้านนอกเข้ามาขายเลย แล้วก็เรื่องกระต่ายอะค่ะ ตลอดชีวิตน้องกระต่ายพี่สามารถพามา grooming ขน ตัดขน การตัดเล็บได้ตลอดชีวิตกระต่ายฟรีตลอดเลยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็
อ๋อ
เรื่อง7วันแรกเนี่ยค่ะ ถ้าสมมติพี่พบปัญหาอะไรหนูสามารถคืนเงินให้เคลมให้หรือว่าประกันตัวเด็กให้แน่นอนค่ะ
แต่ตัวนี้น่ารักจัง
อย่างที่บอกว่าทุกตัวหนูเพาะเองหนูเคลมให้ลูกค้า
ถูกตัวใหญ่
แล้วอย่างกระต่าย
ได้ทุกตัวค่ะ
มันเลี้ยงยากไหม
เนี่ยครับ ที่ซื้อร้านเนี้ยต้องไปฉีดยาเพิ่มไหมฮะ
ค่ะ จริงๆกระต่ายอะค่ะไม่จำเป็นต้องรับวัคซีนเนื่องจากไม่ได้เป็นพาหะนำโรคแต่ถ้าสมมติว่าบ้านพี่มีเด็กอย่างเงี้ยค่ะซีเรียสหรือว่ากังวลเรื่องอันนี้ก็สามารถฉีดได้ตอนอายุ6เดือนขึ้นไปก็คือเป็นตัวพิษ
อ่า อ่าฮะ
อ๋อ
สุนัขบ้าค่ะ
อ๋อ
ใช่แต่ว่า
อ๋อ
โอเค
ถ้าจะฉีดต้องฉีดกับหมอ exotic เท่านั้นเพราะว่าตัวยาที่มากเกินไปหรือเกินจริงๆแค่ยาหยอดหมันเนี่ยพี่เกินไปนิดเดียวก็มีโอกาสทำให้เสียชีวิตเหมือนกัน
อ๋อคือไปฉีดกับหมอสัตว์เลี้ยง
กับหมอ exotic ก็คือหมอสัตว์เลี้ยงพิเศษโดยเฉพาะใช่ค่ะ
เอาเหรอแล้วโรงพยาบาลสัตว์อย่างนี้ได้ไหม
ต้องเป็น exotic ค่ะ
เอ็
ต้อง
ใช่
กแล้ว exotic มันที่ไหนนะฮะ
ต้อง เขียนว่า exotic
ก็คือถ้าอย่างใกล้ๆเราก็จะมีที่โรงพยาบาลเกษตรขวัญคำค่ะ แล้วก็จะเป็น Exotic Pet ก็คือสามารถหาได้ทั่วไปตาม Google
อ๋อต้องหาที่มัน
อ๋อคำ
เลย
เขียนว่ามี exotic
ว่า exotic เท่านั้นก็จะแนะนำ
ใช่ค่ะหรือว่าอย่างคลินิกสัตว์หรือหมาแมวบางโรงพยาบาลอะค่ะเขาก็จะมีแล้วก็สามารถโทรเช็คได้ว่ามีหมอ exotic ไหมอะไรเงี้ยค่ะทางนั้นเขาก็จะแจ้ง
น่ารักน้องตัวนี้น่ารัก น้องตัวนี้น่ารักหนูอยากเลี้ยงเลยอ่ะ
อ๋อ
เวลาให้
อีกแล้ว
ไม่มีทาง
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างตัวที่เสนอมาเนี้ยอันนี้
ไปได้
1,000 งั้นเอาตัว
ราคาเท่าไหร่นะครับ
1,000 บาทค่ะ
นี้
เป็นเกรดเลี้ยงเล่นค่ะ
หนูเอาไปเลี้ยงไปฝึก
1,000 บาทอันนี้เป็นพันธุ์อะไรครับ
ไปฝึกเลี้ยงเล่นก่อน
เป็น ND ค่ะ
ได้
ND คือ
จะเป็นกระต่ายสายพันธุ์คล้ายๆนี้เหมือนกันเลยค่ะแต่ว่า ND อะค่ะจะเป็นกระต่ายสายพันธุ์เล็ก
หนูจะเอาตัวสีน้ำตาล
เอาสีไหนกันแน่
ก็คือว่าน้ำหนักเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ตั้งแต่
หนูจะเอาสีนี้
เกร
0.8 ถึง
เออ
สีเอาเกรไง
1.2 ค่ะ
อย่างนี้กี่เดือนครับเนี่ย
อันนี้คืออยู่ที่ประมาณ 2เดือนได้แล้วค่ะ
หนูเอาเกร
2 เดือน
2 จะ 3 เดือนแล้วค่ะ
แล้วตัวอ้วนสุดใหญ่สุดจะใหญ่กว่านี้เท่าไหร่
ND โตเต็มที่ตัวเท่านี้ค่ะกาฟิล
อ๋อจะตัวอ้วนๆนี้
นี่คือโตเต็มที่ค่ะ แต่ถ้าเป็น
อ๋อ
นี่คือโตเต็มที่
ฮอลแลนด์หูตกอะค่ะพี่โตเต็มที่น้ำหนักอยู่ที่โล8ได้เลย
เออ
หนูอยากได้ตัว
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เบบี
แล้วอันนั้นโตเต็มที่นั่นกี่ปีนะฮะ
อันนี้ปีกว่าแล้วค่ะ
อ๋อปีกว่าแล้ว
ใช่ค่ะ
อายุของกระต่ายเนี่ยโดยปกติ
7 ถึง 10 ปีเลยค่ะ
7 ถึง 10 ปี
อ๋อ
ใช่ค่ะ แต่ว่ามีโอกาสไปก่อนแล้วก็ไปอยู่มากกว่านี้ก็ได้ใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเคแล้วแต่การดูแล ต้องเปิดแอร์ให้เขานอนไหมครับ
จริงๆ อยู่อากาศถ่ายเทได้ปกติเลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องอยู่แอร์ค่ะ
แล้วอาบน้ำ ต้องไหม
บอก3 เดือนสี่ไม่ต้องอาบก็แค่เช็ด
จริงๆไม่ต้องอาบเลยค่ะใช่แนะนำว่าถ้าอยากให้นำความสะอาดเนี้ยค่ะ เป็นแผ่นเปียกเด็กก็ได้ลูบตัวลูบเท้าลูบหูได้ค่ะ
อ๋อ รีบๆเช็ดเช็ด
อ๋อ
แต่ถ้าอาบน้ำหนูไม่ค่อยแนะนำมีโอกาสชักเป็น
อ๋อ
เออใช่
ปอดบวมหรือว่า มีโอกาส
อ๋อ
เพราะเราอาบไม่เป็น
เรื่องขนที่ไม่แห้งไม่พอใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็คือพวกนี้ค่ะพี่เขาจะทำความสะอาดตัวเองได้เหมือนกับแมวเลย ดังนั้นเวลาเขาเลอะเทอะอะไรเขาก็จะกำจัดขนตัวเองหรือดูแลความสะอาดตัวเองได้เลยค่ะ
อืม
อ๋อได้ความรู้ด้วย
ใช่
อะไร
และอย่างในกรงนะฮะจะมี เหมือน
มันยากค่ะ
เป็นหญ้าแขวนอยู่เอาไว้ทำอะไรฮะ
จริงๆอันนี้คือตัวลูกบอลนะคะเราใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แต่ถ้าอย่างบางคนที่ใส่ก็จะช่วยให้กระต่ายพยายามยืนสองขาค่ะ
อ๋อฝึกกัน
ใช่
ออกกำลัง
นะ
เป็นการฝึกชนิดหนึ่งใช่ค่ะ
กายออกกำลังกายเขา
ฝึกให้เขายืนไง
ใช่ค่ะ
แต่ไม่ใช่เป็นอาหารของเขา
ก็คือหญ้าในนั้นก็คือสามารถทานได้
เขากินได้
อ๋อกินได้
ค่ะเขาก็จะดึงกินได้ตลอดแล้วก็ตัวหญ้าถ้าใส่อย่างเงี้ยค่ะจะลดปัญหาเรื่องการคุยหญ้าทิ้งที่ค่อนข้างเป็นจำนวนมากๆใช่
อ๋อ อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะคุยหญ้าทิ้งหมดเลยแต่ถ้าเราใส่บนไว้เขาก็จะดึงจากในนั้นกินได้ตลอดจะไม่คุยทิ้งใช่ค่ะ
อ๋อกินได้ทีละอันทีละอันทีละอันจะเรียบร้อยว่าง่าย
ใช่ค่ะเราก็จะดูแลความสะอาดได้ง่าย
ป้าตัวนี้ก็น่ารักนะ
อ๋อทั้งหมดนี่คือในโซนเนี้ยคือประมาณ 1,000
ชอบตัวนี้เหรอ
ไม่ทุกตัวค่ะตอนนี้จะรวมทั้งเกรดเลี้ยงเล่นบีดแล้วก็ประกวดเลยค่ะ
ชอบ ตัวสีน้ำตาลโอ้ยหวานนี่หวานอยากนี่
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ่าแล้วอย่างตัวบนนะ
ตัวนี้เกรดประกวดค่ะอยู่ที่15,000 บาท
โอ้เป็นอันนี้ 15,000
แล้วก็ตัวด้านข้างจะอยู่ที่8,000ค่ะ
อันนี้8,000
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้
หนูอยากได้ตัวนี้
พันเดียว
คนนี้ 9,000ค่ะ
อันนี้9,000
แล้วก็คนนี้พันเดียว
อันนี้ 1,100
โอ้ย9,000 นะลูก
คนนี้ 2,500ค่ะ
เหนื่อยแล้วหนูอยาก
อันนี้ 2,500
แล้ว
ได้
และอันนี้
ก็คนนี้ 8,000
เลยเนี่ย มีแต่ตัวที่หนูชอบไม่ได้
8,000 อ๋
ใช่ค่ะ
แม่ซื้อยอมซื้อให้หนูอ่
อ
ก็มันต้อง 9,000น่ะ
ะ
จริงๆที่หนูเห็นเด็กๆอ่ะสักวันหนึ่งไม่ถึงอาทิตย์มันจะโตเท่าตัวนั้นเลยที่หนูเห็นอันนี้คือ
เออ
กระต่ายพี่เด็กๆจะชอบอันนี้เพราะมองว่าตัวมันเล็กแต่ว่าก็ต้องบอกน้องตรงๆว่าโตมาก็คือใหญ่
อ๋อ
มันก็ตัวใหญ่
ใหญ่เหมือน
โต
เหมือน
กันหมด
มาก็จะตัวใหญ่ขึ้น
ใช่ ยิ่งถ้าพี่เห็นกระต่ายเข่งด้านหลังที่พี่เดินผ่านมาตัวละ100 200อันนั้นนะคะพี่เด็กจริงที่พี่เห็นแต่พอโตถ้าสมมติเขาโตเต็มที่ก็คือใหญ่
ก็ใหญ่เหมือนกัน
อยู่ดีใช่ค่ะด้วยความที่ข้างหลังพี่
ไม่ ลูกกระต่ายยังไงก็ต้องตัวใหญ่
ส่วนมากจะผสมกับกระต่ายไทยมา
โอเคครับขอบคุณครับ
ใช่ค่ะยังไงเรามาปรึกษาได้ค่ะ
ครับ
แต่อย่างการเลี้ยงกระต่ายหลักๆอะค่ะก็คืออยู่ในกรงเป็นหลักเลยจะไม่ส่งผลเสียกับตัวเขา
ทำไมไม่ต้องเสียง
ไม่ต้องร้องเดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวคุยกัน
เลยใช่
ไม่ได้
เดี๋ยวคุยกัน
ก็อย่างตัวอาหารเม็ดอะค่ะเด็กๆก็จะทานอย่างที่ร้านทานเป็น
ครับ
BIS ค่ะ2กิโลอยู่ที่230 บาทแต่ถ้าสมมติว่าลูกค้าไปเห็นรีวิวหรืออ่านมารู้สึกว่ายี่ห้ออื่นจะตอบโจทย์กับกระต่ายลูกค้ามากกว่าสามารถเปลี่ยนได้ค่ะทางฟาร์มเราก็จะให้คำปรึกษาทุกเรื่องเลยค่ะ
และอาหารของกระต่ายเนี่ยครับ2 กิโลกว่าเนี่ยใช้ได้ประมาณ
ถ้าอย่างโฮโท2กิโลอยู่ได้ประมาณเดือนครึ่งถึง2เดือนเลยค่ะ
แล้วการให้อาหารหนึ่งครั้งคือเราแค่ใส่ไปในจานแล้วก็เขาทานเอง
ถ้าเป็นน้องกระต่ายอะค่ะ ใช่ค่ะถ้าเป็นน้องกระต่ายก็คือลูกค้าสามารถหาถ้วยเซรามิกใส่ไว้ในกรงค่ะแล้วก็
อ่า อ่าฮะ
ทุกเย็นจะแนะนำให้เป็นช่วงเย็นเท่านั้นนะคะให้อาหารเม็ด1ช้อนโต๊ะต่อวันค่ะแต่
ช้อนเดียว
ใช่ค่ะแต่ว่าเราจะปรับอาหารให้ขึ้นเมื่อน้องอายุเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหรือว่าเขาต้องการสารอาหารที่เพิ่มขึ้นแต่ในตอนนี้ค่ะอายุเพิ่งจะ50วันดังนั้นก็จะกินอยู่ที่1ช้อนโต๊ะเท่านั้นค่ะ
แล้วเวลาผมเอาไว้นอกบ้านตอนกลางคืนควรเอาเข้าบ้านไหมยุงจะกัดเขาไหม
จริงๆแล้วก็ควรค่ะไม่แนะนำให้มีแมลงหรือยุงอยู่ด้านนอกจะดีกว่าค่ะ
อ๋อ
ใช่ก็คือจริงๆเลี้ยงในบ้านได้ค่ะที่เราบอกว่ากระต่ายอยู่ในกรงเป็นหลักได้เลยพี่อาจจะหาเป็นที่โปร่งหรือว่าที่หลังบ้านเช่นที่มีอากาศถ่ายเทตลอดหรือว่าไม่อบอ้าวเกินไปก็สามารถอยู่ได้เลยค่ะ
อ่าอ่า อ๋อ
ใช่ค่ะถ้ากังวลเรื่องขนที่จะโดนกับน้องๆอะไรเงี้ยค่ะก็คือ
โอเค
อาจจะแยกไว้ในโซนครัวหรือโซนหลังบ้านก็ได้ค่ะใช่
ครับ
แต่อย่างที่บอกว่าห้ามอบอ้าวหรือว่าไม่มีอากาศถ่ายเทอย่างนี้ก็จะห้ามเลยดีกว่า
อ๋อ
ก็คือเป็นที่ที่มีหน้าต่างหรือว่ามีลมพัดตลอดอย่างเงี้ยค่ะ คืออยู่ได้สบายๆเลย
โอเค
ใช่ค่ะเอ้ยที่หนูบอกว่าเลี้ยงในกรงคือ safe zone ที่ดีที่สุดค่ะ ไม่จำเป็นต้องเลี้ยงปล่อยแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเลี้ยงเกินหนึ่งตัวค่ะจริงๆการเลี้ยงตัวเดียวเนี่ยคือดีที่สุดสำหรับการเลี้ยงกระต่ายค่ะใช่
โอเค แล้วร้านนี้เปิดบริการเนี่ยวันไหนบ้างฮะ
หนู เปิดทุกวันเลยค่ะ อาทิตย์ถึงเสาร์เลยค่ะ ไม่มีวันหยุดเลยค่ะ เปิดตั้งแต่9โมงจนถึง6โมงเย็นหรือบางวันจนถึง1ทุ่มเลยค่ะ
อ๋อแต่พอเราซื้อไปเดี๋ยวทางร้านให้เบอร์สามารถโทรมาปรึกษาคุยได้
ใช่ค่ะ เราจะมีเพจ มีเบอร์ ก็คือถ้าสมมติว่ารับไปประสบปัญหาอะไรสามารถโทรด่วนได้เลย
อ๋อ โอเค
หรือว่าสามารถรายงานในเพจได้เลยค่ะ
ครับ
ก็จะดูแลและก็รับประกันให้หมดเลยค่ะ
โอเค อ่า
โอ้ตัวนี้ตั้ง 9,000
นี่นะครับเพื่อนๆครับ
หนูอยากเอาตัวนี้
ตัวแพง
อันนี้ชื่อโฮโทนะครับ
ไม่ชอบค่ะที่สีดำเกิน
หูมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ น่ารักน่ารักดีนะครับ ตาก็จะวิ้งวิ้งหน่อยเหมือนกับผู้หญิงกรีดตานะครับ
ๆก็อย่างนี้แบบสมมติมันอยู่คนละสายพันธุ์มันก็อยู่กันได้
ยิ่ง คมๆยิ่งสวยนะครับ
อยู่ได้ค่ะ แต่ว่ากระต่ายที่ไม่ควรเลี้ยงเกินหนึ่งตัว
โอเค
ดีที่สุด
อ๋อตัวเดียวดีที่สุดใช่ไหมนึก
เดี๋ยวเรา
ใช่ค่ะ
ว่ามันต้องแบบมี
ไม่จำเป็นพี่การยิ่งเลี้ยงเยอะยิ่งทำให้เป็นภาระค่อนข้างมากค่ะ
ไปติดตามดูอีกทีนะครับขอบคุณครับ
ก็คือ
หลังจากซื้อไปเนี่ยเราสามารถอุ้มได้เมื่อไหร่ครับ
7 วัน ก็คือหลังจากซื้อไปวันนี้รับเป็นวันแรกอะค่ะ
ย้ายบ้าน
ไปถึงบ้านปุ๊บลูกค้าจัดการกรงอาหารแล้วก็ขนน้ำอะค่ะ ให้เตรียมหญ้าเนี่ยหญ้าสามารถใส่ได้ทั้งวัน อาหารเม็ดให้เฉพาะตอนเย็น1ช้อนโต๊ะ ส่วนตัวน้ำห้ามขาดน้ำโดยเด็ดขาดค่ะ แล้วก็7วันแรกห้ามอุ้มโดยเด็ดขาด แต่เราสามารถให้อาหารแล้วลูบหัวที2ทีแล้วก็ออกมาก็ได้ หรือว่าอาจจะให้อาหารเม็ดด้วยมือ เช่นเม็ด2เม็ดตอนเช้าแอบแอบให้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ายังไม่ควรอุ้มออกมา
วางไว้ อ๋อ
แต่หลังจาก7วันน้องสามารถอุ้มได้ทั้งวันเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลเลย
แล้วก็
แต่ถ้าว่าสมมุติกังวลว่าน้องจะทำกระต่ายตกแล้วจะเกิดอุบัติเหตุเนี้ยค่ะ
อืม
สามารถวางบนตักให้น้องนั่งแล้วอุ้มบนตักก่อนก็ได้ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
แต่ว่า7วันเนี่ยไม่ควรจะไปจับอะไรเขามาก
ไม่ควรจะไปอะไรมากเลยใช่เพราะว่าหนูต้องเป็นเจ้าของใหม่
สุกัสเข้าใจไหมลูก
เขาต้องสร้างความสัมพันธ์กับหนูใหม่ก่อน
ต้องรักเขา
แล้วเขาก็จะเริ่มปรับตัวเข้ากับหนูได้ ใช่ ไม่อย่างนั้นน้องจะมีความเครียดและอาจจะทำให้น้องเกิดท้องเสียหรือน้องเสียได้เลยนะ
ไม่งั้น แม่น้องจะเออตายโอเคไหม เออ
น้องตายเลยนะ
ใช่ แค่7วันแรกอดใจให้พี่หน่อย <laughs> วันเสาร์หน้าหนูอุ้มได้ทั้งวันเลย อุ้มมาโชว์พี่ก็ได้
โอเควันเสาร์หน้ามาอุ้มมาโชว์พี่เขา นะ
<laughs>
โอเคเดี๋ยวพี่สอนน้องสุกัสอุ้มหน่อยครับน้องสุกัสลองอุ้มหน่อยครับ
ได้ค่ะ ของหนูเป็นน้องแต้ม คนนี้ อ่ะ อุ้มใส่อกได้เลยค่ะ จับตูดนะ เอามือรองตูดอึ๊บ แล้วก็อันนี้ไปตรงหน้าอกน้อง เอาน้องชิดหน้าอกเลย ไม่ต้องหนี
ไม่ต้องกลัว
ถ้าหนูกลัวน้องจะตกแล้วน้องก็จะเจ็บ ห้ามกลัวน้องเด็ดขาด เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้เลย
โอเค
ก็คือท่านี้อุ้มได้ตั้งแต่เด็กยันโตเลยค่ะ ใช่ถ้าน้องอุ้มแบบนี้บ่อยๆ
โอเค
หลังจาก7วันอีกหน่อยเขาก็จะติดการที่น้องมาอุ้มบ่อยๆ ใช่ค่ะ
อืม
โอเค
แต่อย่างสมมติว่าอุ้มอย่างเงี้ยพี่พอให้อุ้มแล้วอ่ะอาจจะให้อาหารเม็ดสักเม็ดนึงเป็นของขวัญให้เขากินอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเค
ใช่ แต่พวก จะมีเป็นตัวโปรตีนก็คือตัวอัลฟาฟาอย่างตอนนี้น้องอายุยังไม่ถึง2หรือ3เดือนอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถให้ทานโปรตีนได้เลยก็คือเป็น 80% เลยค่ะ
อ๋อแบบนี้คือโปรตีน
ตัวนี้คืออัลฟาฟาใช่ค่ะ เป็นตัวที่ให้โปรตีนมาก ตัวนี้จะเป็นไฟเบอร์ที่หนูบอกว่าจะช่วยปรับสมดุลท้องของน้องค่ะ
อ๋อ อ๋อที่ตามฟาร์มเขาให้กิน
ก็คือ ใช่ค่ะ ก็คือตัวนี้ค่ะให้แค่ 20% สำหรับกระต่ายเด็ก พอ 6 เดือนขึ้นไปเราก็จะเปลี่ยนจากตัวนี้มาเป็น
อ๋อ
20% ตัวนี้เป็น 80 แทน
อย่าดึงลูก
ใช่ค่ะ แต่ว่าอย่างเรื่องหญ้ารายละเอียดอย่างนี้เนี่ยค่ะ ถ้าจำไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวทางเพจเราจะตอบคำถามให้หมดเลยค่ะ ก็คือทักมาสอบถามได้หมดเลย
โอเค โอเค
ใช่ค่ะ
คือเด็กน้อยกินอันนี้มากหน่อย
ใช่ค่ะ พอ 6 เดือนเริ่มอายุมากแล้วจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ใช่ค่ะ
พอ พอโตขึ้นมากินนี้ ก็เหมือนคนนะเนาะ
ใช่
ให้มันไปเรื่อยๆหมดก็คือให้หรือว่า
ถ้าหมดก็เติมค่ะพี่หมดก็เติมใช่
อ๋อแล้วให้เวลากินคือให้นี่ต้องเยอะ
ก็คืออย่างถ้าสมมติอัลฟาฟ่าอย่างเงี้ยค่ะ พี่จับซักหนึ่งมือแค่นี้แล้วพี่หักครึ่งแล้วทิ้งไว้ในกรงได้เลย
อ๋อ อ๋อโอเค
ส่วนอันเนี้ยหนูจะไม่แนะนำไม่ให้รวมกันอาทิตย์หนึ่ง7วันพี่อาจจะสัก2วันพี่ให้ตัวทีมและอีกสัก5วันให้ตัวอัลฟาฟ่าก็ได้
อ๋อห้ามไม่
อ๋อ
ใช่
ให้พร้อมกัน
ใช่ค่ะเขาเรียกไงเขาจะเลือกกิน แล้วก็พี่ก็ลองจัดตารางน้องดูว่าวันพุธต้องให้อันนี้วันอังคารให้อันนี้อะไรเงี้ยค่ะลอง
อืม อืมอืม
อ๋อโอเค
แนะกันน้องดูก็ได้ ใช่ค่ะ
อ่าได้ครับ
อย่างตัวหญ้าอันเนี้ยค่ะ มันกล่องละ260กับ250แต่ว่าพี่เอาคู่หนูคิดแค่คู่ละ500ค่ะ ใช่แต่ว่าตัวเนี้ยโลนึงก็คืออยู่ได้ยาวๆเลยค่ะพี่ไม่ต้องมาซื้ออีกหลายเดือนเลย
อ่า อ๋อโอเค
ไอ้นี่มันปิดมัน
ใช่ค่ะ
แล้ว
หมดอายุว่าไม่ใช่ไหม
ไม่มีค่ะก็คือ
แล้วหญ้าเนี่ยผมซื้อกลับไปต้องไปแช่ตู้เย็นไหม
ไม่จำเป็นค่ะ ถ้าสมมติพี่เอาไปแล้ว
อืม
พี่สามารถให้เสร็จเนี่ยค่ะ
ให้มันชื่ออะไรนะ
พี่ดึงถุงมาแล้วผูกปากแล้วปิดฝากล่องไว้ไม่ให้โดนแดดก็คืออยู่ได้นานเลยค่ะ
หนูจะตั้งชื่อว่าป๊อปปี้ หรือไม่ก็ตั้งชื่ออา
แต่ถ้าสมมติว่าลูกค้ากังวลกลัวมันจะไม่เขียวอย่าง
อ๋อ
ลิส
นี้ตลอดลูกค้าสามารถหากระปุกใส่ตัวหญ้าไว้ได้ค่ะ
เป็นตัวเมียหรือ
โอเคไม่
ใช่
ผู้ชายคะ
ต้องแช่ตู้เย็นนะ
ใช่ค่ะ
ตัวเมียหรือผู้ชาย
เออใช่ใช่
เดี๋ยว
คะ
จะถามเหมือนกันตัวนี้
พี่ดูให้ ถ้าพี่จำไม่ผิดว่าเป็นผู้ชายนะ
ตัวที่น้องสุกัสเลือก ชื่ออะไรอ่ะน้องสุกัสชื่อตั้งชื่อว่าอะไรครับ
หนูจะตั้งชื่อว่าอลิส
อลิส
น้องเป็นผู้ชาย
อ่าน้องกระต่ายชื่ออลิส
น้องเป็นผู้ชายนะ
เป็นผู้ชายชื่ออลิส
ได้ไหมชื่ออลิส
อยากได้ผู้หญิง
เอาอยากได้ผู้หญิงอีก
อ้าว
แต่ว่าผู้หญิงโตมาจะไม่น่ารักหรือว่าไม่สวยเท่าผู้ชายนะ ผู้หญิงจะหน้าเล็กๆ ไม่มีแก้ม แต่ถ้าผู้ชายจะเป็นผู้ชายมีแก้ม
ก็ไม่เป็นไร
เอาผู้ชาย
ก็ตั้งชื่อน้องอลิสก็ได้ไม่เป็นไร
อลิสก็ได้
ใช่
ก็ยังมีนักร้องชื่ออลิสมันเลย
อืม ชื่อน้องอลิสก็ได้
เออ
กระต่ายอ่ะพี่จะบอกว่าผู้หญิงไม่สวยนะ ถ้าเป็นกระต่ายผู้ชายจะสวยกว่าค่ะด้วย
เอา
อืม
ความที่
ผู้ชาย
โครงสร้างตัวผู้ชายเขาจะแน่นกว่าค่ะพี่ใช่
อืม
โอเคครับ
ห้ามเลี้ยงบนที่เลื่อยหรือว่าจำเป็นต้องเลี้ยงบนที่เลื่อยอะไรเงี้ยค่ะ แต่กรงสุนัขที่ลูกค้าเห็นด้านหน้าก็สามารถเลี้ยงได้ค่ะ
น่ะเอาอันนี้
แต่ว่าถ้าเลี้ยงในนั้นลูกค้าจะต้องซื้อแผ่นยางที่เป็นเหมือนแผ่น
นี่นะ
รองรับที่มันจะคล้ายๆแผ่นยางรูเล็กๆอะค่ะ ใช้รองรับเท้าเขาใช่
อ๋อ
อ๋อที่เก็บอื้อมัน
แต่อย่างถ้าเป็นกรงอย่างนั้นพี่จะสังเกตได้ว่ากรงเขาจะค่อนข้างเป็นบล็อกเป็น
ของหนูอ่ะ มันของพลาสติกอ่ะ
แต่ถ้าแบบนี้มันสามารถดึงอื้อออกมาได้นี่นะเนาะ
สี่เหลี่ยมมันก็จะมีความแคบ ใช่ก็คือถ้าเป็นตัวลิ้นชักพี่สามารถดึงและเททิ้งได้ทุกวัน แต่ถ้าเป็นอย่างนี้พี่ต้องยกออกมาหมดเลยแล้วก็เก็บ
เออมันก็ลำบากกว่าถ้านี้ง่ายกว่า
ใช่ไม่งั้นก็จะเป็นรุ่
โอ
นนี้ก็ได้หรือรุ่นข้างหน้าที่อยู่ข้างหน้า
สีช้มพู
จะเอาดีก็ปู
ตัวร้านนั้นก็ได้ ใช่
แล้วอย่างนี้ต้องใส่เลื่อยอีกป่ะคะ
เออจริงๆไม่ต้องใส่ค่ะ แต่ว่ามันจะมีขี้เลื่อยที่อัดเม็ดมันจะช่วยลดกลิ่นหรือปัญหากลิ่นได้ ก็คือมันจะมีหลายตัวเลือกให้ลูกค้าเลือกเลยค่ะ
เอาสีชมพู
ใช่
หนูจะเอาสีชมพู
เออเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิใจเย็นๆดิ
นี่ก็กรงของกระต่ายนะครับ ที่ทางร้านแนะนำครับ
หนูจะเอาสีชมพูชัก
ลูกค้าเลี้ยงอะไรเอ่ย